เราเคยเชื่อกันมาตลอดนะคะว่าโรงเรียนเนี่ยมีไว้เพื่อให้เรามีคำตอบที่ถูกต้อง แต่ในยุคที่ เอ ไอ ตอบได้แทบทุกอย่างเลย ตั้งแต่สูตรฟิสิกส์ไปจนถึงบทกวีเอ่อแนวคิดเดิมๆทั้งหมดนั่นอาจจะใช้ไม่ได้อีกต่อไปแล้ว วันนี้คำถามที่สำคัญกว่า อาจจะไม่ใช่เรารู้อะไร แต่เป็นเราจะตั้งคำถามที่ใช่ได้อย่างไร และนี่คือโจทย์ใหญ่ที่ประเทศไทยกำลังเผชิญหน้าอยู่ค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า แผนการนำ เอ ไอ มาใช้กับการศึกษาไทย ที่วางกันไว้ตั้งแต่ระดับชาติเลยเนี่ย มันถูกนำมาใช้จริงในห้องเรียนยังไง เรามีข้อมูลครบเลยนะคะ ตั้งแต่แผนยุทธศาสตร์ชาติ รายงานโครงการอบรมครู ไปจนถึงคู่มือที่เพิ่งส่งตรงถึงมือคุณครู เพื่อมาดูกันว่าความหวังกับความจริงมันจะไปด้วยกันได้ไหม
ครับ มันเป็นเรื่องที่ใหญ่กว่าแค่กระแสเทคโนโลยีมากเลยนะ เพราะนี่คือการเดิมพันอนาคตของประเทศเลย ข้อมูลจาก Government เอ ไอ Readiness Index ปีล่าสุดเนี่ย ชี้ว่าอันดับความพร้อมด้าน เอ ไอ ของไทย ตกลงจากอันดับ สามสิบเอ็ด มาอยู่ที่ สามสิบเจ็ด ของโลก มันเหมือนเป็นสัญญาณเตือนเลยครับว่า ถ้าเราไม่เร่งเครื่องตอนนี้ เราอาจจะตกขบวนจริง ๆ
งั้นเรามาเริ่มกันที่ภาพใหญ่ที่สุดก่อนเลยค่ะ แผนปฏิบัติการด้าน เอ ไอ แห่งชาติที่บอกว่าจะเปลี่ยนโฉมประเทศ มันมีหน้าตาเป็นยังไง แล้วมันเกี่ยวข้องกับห้องเรียนของเด็กๆ ตรงไหนคะ
พอพูดถึงแผนระดับชาติ หลายคนอาจจะนึกถึงเอกสารหนาๆ ที่ดูไกลตัวนะครับ แต่ในแผนนี้มีส่วนที่พุ่งเป้ามาที่การสร้างคนโดยตรงเลย คือยุทธศาสตร์ที่ สาม ที่ตั้งเป้าจะพัฒนากำลังคนด้าน เอ ไอ ถึง สามหมื่น คน
ค่ะ ตัวเลข สามหมื่น คนนี่น่าสนใจนะ เพราะมันไม่ได้หมายถึงการสร้างโปรแกรมเมอร์เก่งๆ แค่หยิบมือเดียว แต่เขาแบ่งเป็นพีระมิด สาม ชั้นเลย ชั้นบนสุดคือกลุ่มวิจัยเชิงลึก หรือ เอ ไอ Professional แค่ พัน คน ตรงกลางคือวิศวกรที่สร้างแอปต่างๆ หรือ เอ ไอ Engineer เก้าพัน คน แต่ฐานของพีระมิดที่ใหญ่ที่สุด สองหมื่น คนคือ เอ ไอ Innovator หรือคือคนทั่วไปที่สามารถใช้เครื่องมือ เอ ไอ ในการทำงานของตัวเองได้ค่ะ ซึ่งฐานพีระมิดที่ใหญ่เนี่ยแหละ ที่ต้องเริ่มสร้างตั้งแต่ในโรงเรียน มันหมายความว่าเป้าหมายไม่ใช่แค่สอนให้เด็ก coding เป็น แต่ต้องสอนให้เด็กรุ่นใหม่ใช้ เอ ไอ คิดเป็นด้วย
ถูกต้องเลย และนั่นคือจุดที่ท้าทายที่สุด เพราะการจะสร้างคน สามแสน คน มันก็ต้องย้อนกลับมาที่คำถามว่า อืม แล้วใครจะสอนคนเหล่านี้ล่ะ
นั่นสิคะ แผนจะดีแค่ไหนถ้าคนสอนยังไม่พร้อมก็คงไปไม่รอด ซึ่งก็นำมาสู่เรื่องโครงการอบรมครูที่ได้ยินมาว่าเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มาก ชื่อว่า เอ ไอ for Teachers
เรียกว่าเป็นปฏิบัติการยกระดับครูครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งเลยครับ เป็นการจับมือกันของหน่วยงานรัฐ ทั้งสพท สอส สสวท แล้วก็ดึงเอกชนอย่าง Microsoft เข้ามาร่วมด้วย เป้าหมายคืออบรมครูให้ได้ หนึ่งแสนห้าหมื่น คน ภายในปีเดียว
หนึ่งแสนห้าหมื่น คนในหนึ่งปี ฟังดูทะเยอทะยานมากจนน่าสงสัยเลยนะว่ามันจะทำได้จริงเหรอคะ แล้วคุณภาพจะเป็นยังไง เขาอบรมเรื่องอะไรกันบ้าง ใช่แค่การสอนใช้โปรแกรมพื้นฐานหรือเปล่า
มากหลักสูตรที่ออกมา มันลึกกว่านั้นนะ
โมดูลแรกคือปูพื้นฐานเลย เอ ไอ คืออะไร ใช้อย่างไรให้ปลอดภัย มีจริยธรรม ซึ่งอันนี้สำคัญมาก แต่อีก สอง โมดูลหลังนี่แหละครับ ที่น่าสนใจจริง ๆ คือการสอนให้ครูใช้ เอ ไอ มาช่วยงานของตัวเองโดยตรง
ช่วยงานนี่ยังไงคะ หมายถึงช่วยทำเอกสารเหรอ
ใช่ครับ ทั้งเรื่องเอกสารประเมินหรือ พี เอ ที่เป็นงานใหญ่ของครู แล้วก็การสร้างสื่อการสอนเฉพาะบุคคล หรือแม้กระทั่งช่วยตรวจการบ้านเบื้องต้น มีข้อมูลจากงานวิจัยที่ชี้ว่า เอ ไอ อาจช่วยลดภาระงานธุรการของครูได้ถึง สิบสาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์
สิบสาม ชั่วโมง นั่นคือเวลาเกือบ สอง วันทำงานเลยนะ แต่คำถามคือ เวลาที่ได้คืนมา ครูจะเอาไปทำอะไร มันจะกลายเป็นการเอาเวลาไปเรียนรู้โปรแกรม เอ ไอ ใหม่ๆ ที่ซับซ้อนกว่าเดิมหรือเปล่า กลายเป็นว่าเราแค่เปลี่ยนประเภทของงานที่ยุ่ง แต่ไม่ได้ลดภาระจริง ๆ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะ เพราะนั่นคือความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ แต่เป้าหมายในอุดมคติของโครงการนี้คือ เวลาที่ครูได้คืนมา จะถูกเอาไปใช้กับสิ่งที่สำคัญที่สุด นั่นคือการดูแลนักเรียนเป็นรายบุคคล การพูดคุยทำความเข้าใจเด็กแต่ละคน ซึ่งเป็นสิ่งที่ เอ ไอ ทำแทนไม่ได้ พอครูไม่ต้องเสียเวลาไปกับตรวจข้อสอบแบบเดิมๆ บทบาทของครูก็จะเปลี่ยนจากผู้บรรยายหน้าชั้น ไปเป็นโค้ชหรือผู้อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ครับ
พอภาพของคุณครูเปลี่ยนไปเป็นโค้ชบรรยากาศในห้องเรียนมันก็ต้องเปลี่ยนตามไปด้วยสินะ งั้นเราลองเข้าไปดูในห้องเรียนจริง ๆ กันหน่อยว่าหน้าตามันเป็นยังไง ดิฉันเห็นตัวอย่างโครงการนำร่องของกรุงเทพมหานครที่ดูน่าสนใจมากเลยค่ะ
ของกทมนี่เขาเริ่มจากการแก้ปัญหาพื้นฐานก่อนเลย คือทำยังไงให้เด็กมีอุปกรณ์ใช้เรียน เขามีเป้าหมายชัดเจนว่าภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย นักเรียนป .หก ในสังกัดกทมทุกคนต้องมีคอมพิวเตอร์เป็นของตัวเอง ซึ่งนี่คือจิ๊กซอว์ชิ้นแรกที่สำคัญที่สุด
และพอมีอุปกรณ์แล้ว เขาก็เริ่มเอาซอฟต์แวร์ที่น่าสนใจเข้ามาใช้อย่าง เอช ซี เอ ไอ Coach ที่เป็นแพลตฟอร์มให้เด็กฝึกพูดภาษาอังกฤษกับ เอ ไอ เรื่องนี้น่าจะแก้ปัญหาใหญ่ของโรงเรียนไทยได้ตรงจุดเลยนะ คือการขาดแคลนเจ้าของภาษา
ตรงจุดมากครับ และผลลัพธ์ที่ออกมามันน่าทึ่งกว่าที่คิด จากรายงานโครงการนำร่องที่ทำไปแค่ สอง เดือนนะ พบว่าความคล่องแคล่วในการพูดหรือ fluency ของเด็กเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ความแม่นยำทางไวยากรณ์หรือ accuracy เพิ่มขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์และการออกเสียงหรือ pronunciation ดีขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ครับ
แค่ สอง เดือนเนี่ยนะ กับการคุยกับ เอ ไอ บอกตามตรงว่าผลลัพธ์มันดีกว่าคอร์สเรียนพิเศษแพงๆ หลายที่อีกนะ มันแสดงให้เห็นเลยว่า ถ้าใช้เทคโนโลยีให้ถูกทาง มันสร้างการเปลี่ยนแปลงได้จริง ๆ
หรืออย่างที่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี เขาก็มี เอ ซี ที เอ ไอ Lab ที่ไม่ได้สอนแค่ทฤษฎี แต่ให้นักเรียนสร้างหุ่นยนต์ เอ ไอ เพื่อแก้ปัญหาจริงในแปลงเกษตรของโรงเรียนเลย หรือโรงเรียน เอช โอ จี International Academy ที่ใช้ เอ ไอ สร้างเส้นทางการเรียนรู้เฉพาะบุคคลเลย คือเด็กแต่ละคนจะมีตารางเรียนกับเป้าหมายไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับความถนัดและความสนใจของตัวเอง
ฟังดูเหมือนสิ่งที่เคยเห็นในหนังไซไฟเลยนะ แสดงว่าโรงเรียนพวกนี้กำลังเปลี่ยนจากการสอนที่เน้นเนื้อหา ไปสู่การสร้างสมรรถนะจริง ๆ คือไม่ใช่แค่ท่องจำได้ แต่ต้องเอาความรู้ไปใช้แก้ปัญหาเป็น
ใช่เลยครับ และนี่คือหัวใจของการศึกษาที่เรียกว่า เอ ไอ Literacy หรือความฉลาดรู้ด้าน เอ ไอ ซึ่งในคู่มือของสพท เขาแบ่งไว้ สาม ระดับง่ายๆ คือ หนึ่ง. ระดับรับรู้ คือแค่ใช้เครื่องมือพื้นฐานเป็น สอง. ระดับประยุกต์ใช้ คือเอา เอ ไอ ไปช่วยแก้ปัญหาในโปรเจกต์ต่างๆ ได้ และ สาม. ระดับนักพัฒนา คือเริ่มสร้างสรรค์หรือดัดแปลงโมเดล เอ ไอ ง่าย ๆ ได้
ซึ่งเป้าหมายสูงสุดของทั้งหมดนี้มันก็ย้อนกลับไปที่ประเด็นที่เราคุยกันตอนแรกเลยสินะ คือการเปลี่ยนจากการป้อนคำตอบไปสู่การสอนให้เด็กตั้งคำถามที่เฉียบคม แล้วใช้ เอ ไอ เป็นเครื่องมือในการหาคำตอบที่ซับซ้อนเหล่านั้น โอเค ฟังมาถึงตรงนี้มันดูดีไปหมดเลยนะ เหมือนเรามีแผนที่ชัดเจน มีโครงการที่ทะเยอทะยาน และมีตัวอย่างความสำเร็จให้เห็นแล้ว แต่มันรู้สึกเหมือนเรากำลังดูแค่ตัวอย่างจากโรงเรียนที่มีความพร้อมสูงในเมือง มันดูดีเกินจริงไปหน่อย อะไรคือความเป็นจริงอีกด้านที่เรายังไม่ได้พูดถึงคะ
เป็นประเด็นที่สำคัญมากครับ เพราะความจริงอีกด้านมันน่ากังวลกว่าที่คิด ความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดเลยคือเรื่องความเหลื่อมล้ำทางดิจิทัล หรือ Digital Divide เรามีตัวเลขสถิติชุดหนึ่งที่น่าตกใจมาก
ว่ามาเลยค่ะ
คือแม้ว่าโรงเรียนในไทยกว่า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์จะมีอินเทอร์เน็ต แต่เมื่อกลับไปที่บ้านมีครัวเรือนเพียง สิบหกเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่มีคอมพิวเตอร์ให้นักเรียนใช้งาน
เดี๋ยวเดี๋ยวขออีกทีนะคะ สิบหกเปอร์เซ็นต์เนาะแปลว่าเด็กเกือบ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์กลับบ้านไปแล้ว ไม่มีอุปกรณ์สำหรับเรียนรู้ต่อยอดนี่มันไม่ใช่แค่ความเหลื่อมล้ำแล้วนะ แต่มันคือเหวเลย แผนระดับชาติทั้งหมดที่เราคุยกันมา โครงการ เอ ไอ สุดล้ำ มันจะมีความหมายอะไรถ้าเด็กส่วนใหญ่ของประเทศเข้าไม่ถึงมันตั้งแต่แรก
มันคือความจริงที่น่าเจ็บปวด และมันนำไปสู่ปัญหาที่ซับซ้อนกว่านั้น ที่เรียกว่ารอยแยกทางปัญญา หรือ cognitive divide คือต่อให้ต่อให้เราแจกคอมพิวเตอร์ให้เด็กทุกคนได้ แต่ถ้าพื้นฐานการอ่านจับใจความ การคิดวิเคราะห์ของเด็กยังไม่แข็งแรงพอ การมี เอ ไอ อยู่ในมืออาจจะให้โทษมากกว่าคุณ เพราะเขาจะไม่สามารถแยกแยะได้เลยว่าข้อมูลที่ เอ ไอ สร้างขึ้นมานั้น ถูกต้องเชื่อถือได้ หรือมีอคติแฝงอยู่หรือเปล่า
นั่นสินะคะ กล่าวเป็นว่าเด็กที่พร้อมกว่าก็จะยิ่งใช้ เอ ไอ พัฒนาตัวเองไปได้ไกลขึ้นอีก ขณะที่เด็กที่ยังขาดทักษะพื้นฐาน ก็อาจจะยิ่งตามไม่ทันเข้าไปใหญ่ และมันก็มีอีกปัญหาหนึ่งที่ดิฉันคิดว่าครูและผู้ปกครองน่าจะกังวลมากที่สุดเลย คือเรื่องการโกงข้อสอบ ในเมื่อ เอ ไอ เขียนเรียงความได้ แก้โจทย์เลขได้ แล้วเราจะวัดผลเด็กยังไง เราจะรู้ได้ยังไงว่างานที่เด็กส่งคือผลงานของเด็กจริง ๆ
นี่คือโจทย์ที่ทุกระบบการศึกษาทั่วโลกกำลังปวดหัวกันอยู่ครับ แนวทางที่หลายที่เริ่มปรับใช้ คือการเปลี่ยนวิธีวัดผลไปเลย จากเดิมที่เน้นดูผลงานสุดท้ายหรือ product based เช่น เรียงความหนึ่งฉบับ ก็เปลี่ยนไปดูกระบวนการทำงานหรือ process based ทั้งหมดแทน
ประเมินกระบวนการ ฟังดูเป็นศัพท์เทคนิคการศึกษาไปหน่อย ช่วยอธิบายให้เห็นภาพหน่อยได้ไหมคะว่าในห้องเรียนจริง ๆ มันหน้าตาเป็นยังไง
ได้ครับ สมมุติว่าสั่งงานให้เขียนเรียงความเรื่องประวัติศาสตร์ แทนที่จะรับแค่ตัวเรียงความฉบับสมบูรณ์ ครูจะให้นักเรียนส่งสิ่งที่เรียกว่าบันทึกสะท้อนความคิดหรือ reflection log มาด้วย ในนั้นเด็กต้องอธิบายว่า เขาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองยังไง ใช้ เอ ไอ ช่วยหาข้อมูลในขั้นตอนไหน แล้วพอได้ข้อมูลจาก เอ ไอ มา เขาไปตรวจสอบความถูกต้องจากแหล่งอื่นเพิ่มเติมอย่างไร และสุดท้ายทำไมเขาถึงตัดสินใจเรียบเรียงออกมาแบบนี้
อ๋อ เข้าใจแล้ว คือบังคับให้เด็กต้องคิดวิเคราะห์ไปตลอดทางนั่นเอง ไม่ใช่แค่สั่ง เอ ไอ แล้วก็ Copy มาส่ง มันคือการวัดวิธีคิด ไม่ใช่แค่วัดคำตอบสุดท้าย
ใช่เลยครับ มันทำให้การใช้ เอ ไอ ไม่ใช่การโกง แต่เป็นทักษะที่ต้องเรียนรู้และฝึกฝน เด็กที่ใช้ เอ ไอ ได้ดีกว่า คือเด็กที่ตั้งคำถามได้ดีกว่า และตรวจสอบข้อมูลเป็น
คือด้านหนึ่งเรามีแผนยุทธศาสตร์ชาติที่ดูแข็งแรง มีโครงการพัฒนาครูที่ลงมือทำจริงจัง และมีตัวอย่างในห้องเรียนที่พิสูจน์แล้วว่ามันสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ แต่ในอีกด้านหนึ่งเราก็มีเหวแห่งความเหลื่อมล้ำที่กว้างมากรออยู่ และมีโจทย์ใหญ่เรื่องการปฏิวัติระบบการวัดผลที่ต้องทำควบคู่กันไป
ครับ แก่นของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันอยู่ที่การเปลี่ยนมุมมองต่อบทบาทของครู และเป้าหมายของการศึกษาเลยนะ ครูจะสำคัญกว่าเดิมมาก แต่ไม่ใช่ในฐานะผู้รู้ทุกอย่าง แต่เป็นโค้ชที่ออกแบบเส้นทางการเรียนรู้ ส่วนเป้าหมายของการศึกษา ก็ไม่ใช่การสร้างคนที่รู้ทุกเรื่อง แต่เป็นการสร้างคนที่เรียนรู้เป็น และใช้เครื่องมืออย่าง เอ ไอ ได้อย่างมีวิจารณญาณ
สุดท้ายนี้มีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ ในเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพจัดงานประชุมระดับโลก UNESCO Global Forum on the Ethics of เอ ไอ ซึ่งมันเหมือนกับการประกาศตัวว่าเราพร้อมจะเป็นผู้นำในเรื่องนี้ในภูมิภาค แต่บทพิสูจน์ที่แท้จริงอาจจะไม่ได้อยู่บนเวทีหรูๆในกรุงเทพนะคะ แต่อยู่ที่ว่าเราจะแน่ใจได้อย่างไรว่า นักเรียนในพื้นที่ที่ห่างไกลที่สุดของประเทศ ที่ครอบครัวของเขาอาจเป็นหนึ่งใน แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ที่ไม่มีคอมพิวเตอร์ที่บ้าน จะไม่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังในการปฏิวัติครั้งนี้ และนั่นคือคำถามที่เราอยากทิ้งท้ายให้ไปขบคิดกันต่อว่า ถ้าต้องเลือกทำนโยบายแค่ข้อเดียว เพื่อลดช่องว่างนี้ให้ได้มากที่สุดและเร็วที่สุด นโยบายนั้นควรจะเป็นอะไร